ไปเที่ยววัดญี่ปุ่นกัน โอ้ อันนี้อะไรลูก หงส์ไทยเหรอลูก หรืออะไร
ยาดมหนุมาน
ยาดม ยาดมหนุมาน เอ๊ะของแม่มีหงส์ไทย เดี๋ยวใหญ่ๆนี่ แม่มีหงส์ไทย หอมมากเลยหงส์ไทยสูตรหนึ่งเนี่ยชื่อโฆษณาให้เขาเฉยเลย หงส์ไทยสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งสูตรหนึ่ง
มาอินเดียต้องพกอันนี้
ต้องพกนะคะ มาอินเดียต้องพกยาดมยาหม่อง เอาทุกอย่าง หน้ากากก็อย่าลืมนะคะ ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะ
ใช่
ฝุ่นเยอะ พอดีเรานั่งตุ๊กๆนะคะ ถ้านั่งรถแอร์ก็ไม่เท่าไหร่ แต่เราชอบ ผจญภัยนะคะขออุ้ย <laughs> ผจญภัยก่อน tourist เนี่ย แสดงว่าเขาจะพักโรงแรม โรงแรมเดียวกับเรานะนี่ tourist คันใหญ่เลยเนี่ย วันนี้ 22 องศานะคะ ก็เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อน ยอด นี่สุดยอด สุดยอด ผจญภัย นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆวิถีชีวิต วิถีชีวิต สองข้างทางนะคะ คนอินเดียอยู่ง่ายกินง่ายดี มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ยิ้มแย้ม อันนี้ผ่าน hotel กานาโก กานาโก International เหมือนเดิมเหมือนเดิม กานาโก ถึงแล้วนะคะ วัดญี่ปุ่นนะคะ Japanese Temple <laughs> Japanese Temple สวยมากเลย Big Buddha พระพุทธรูปใหญ่ ใหญ่มากเลยคนญี่ปุ่นสร้างเนี่ย นั่งตุ๊กตุ๊กมาจากโรงแรม ก็ไม่ไกล 5 นาทีก็ถึงแล้วนะลูก นะ
ใช่ครับ
อู้ใกล้มากเลย คนอินเดียก็ เขาเห็นว่าสวยงามดีเขาเลยมาถ่ายรูป โอ้สวยจริงๆ นี่ เห็นไหม มีอัครสาวก พระอรหันต์อัครสาวกคือพระอรหันต์อยู่ข้างๆอ่ะ เดี๋ยวแม่ค่อยไปดู เข้าไปดูว่ามีใครมั่ง โอ้ The Great Buddha Statue อ๋อ ก็เขาบอก silent silent please silent please Donation box โอ้ นะ โอ้ก็ช่วยจับหน่อยแม่จับ ต้อง โอ้ยโอ้ก็เก่งเก่งโอเค โอ้ยไหว้ ไหว้ พระพุทธเจ้าหน่อย อ่ะ โอเค เขาบอก keep silent เราก็ keep silent พระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์รูปร่างสูงใหญ่โก้นึกถึงคนสมัยก่อนโกโก้เนี่ย
ตัวเท่านี้เลยเหรอ นี่มัน3 เมตร
พ ระอนุรุทธะ
ไม่หรือว่าอันนี้คืออิทธิฤทธิ์
โกโก้ อันนี้
อิทธิฤทธิ์มันได้นะ
ได้ทั้งหมดลูกทุกอย่างได้หมดโกโก้พระอนุรุทธะเป็นน้องพระพุทธเจ้าน้องน้องแต่ว่าคนละพ่อคนละแม่นะ
ให้เห็นน่ะ
<laughs> ญาติพี่น้องกัน พระอรหันต์มหา
ม หาโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะ
โมกล อ๋อพระโมคคัลลานะ นี
เออ่
พระอรหันต์ที่มีอิทธิฤทธิ ปาฏิหาริย์ พระ อรหันต์ที่มี อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็พระโมคคัลลานะ พระอัครสาวกเบื้องซ้าย ของพระพุทธเจ้า นี่ โกโก้พระมหากัสสปะ นี่ก็พระอรหันต์พระมหากัสสปะ นี่ พระมหากัสสปะ เป็นพระอรหันต์ที่ท่านจะไปธุดงค์นะลูกธุดงค์ ท่านเป็นพระอรหันต์ที่ชอบไปธุดงค์ พระอุบาลี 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 พระอรหันต์ชื่ออุบาลี โอ้ สุภูติ
สุภูติ
สุภูติ พระอรหันต์ชื่อ สุภูติ
เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันลูกอิริยาบถพระอรหันต์ทั้งนั้นเลย
สำรวมหมดเลย
ใช่สำรวมอินทรีย์ สำรวมอินทรีย์ โกโก้พระอุบาลีนี่เก่งด้าน ธรรมวินัยนะโกโก้จำไว้นะ
อืม
พระอานนท์นี่เก่งด้านพระสูตรนะพระสูตร
พระอานนท์อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
พระอานนท์อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวอันนี้พระราหุลนานพระราหุล
อ๋อท่านี้
โอ้พระราหุลนี่เป็นพระอรหันต์ตั้งแต่อายุยังน้อยนะลูกนะ แล้วท่านก็ไปปรินิพพาน ตั้งแต่อายุ30กว่า รูปของพระพุทธเจ้าอ่ะ พระราหุลน่ะ
อือฮึ
ดู โอ้เข้าใจทำนะวัดญี่ปุ่นนี่ พระมหากัจจายนะ นี่มีแต่คนหลงรูปท่านนะเพราะเหตุผลเพราะว่า ท่านรูปงามพอรูปงามแล้วท่านก็เลยต้องทำให้ร่างของท่านเป็นอ้วนๆอ้วนๆแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่แต่มีที่ท่านให้ทำอ้วนๆอ่ะแบบไม่ได้หน้าตาหล่อเหลามากอ่ะนั่นแหละ โกโก้พระมหากัจจายนะเนี่ย เพราะชาวบ้าน หลงรูปท่านลูกหลงไหลอ่ะ พระมหากัจจายนะ
มาตอนทัวร์ลงพอดี <chuckles>
โอ้ พระ
ขอบคุณนะ
ปุณณะ
เออ
พระปุณณมันตานีบุตรแน่เลยโกโก้ โอ้ยแสงย้อนแสง พระมหาปุณณะ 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 ชื่อเต็มๆพระมหาปุณณะมันตานีบุตรแน่ๆเลยพระมหาปุณณะเนี่ย แม่ แสงย้อนแสงย้อนแสง นี่โกโก้แม่ว่าทัวร์ลงมานี่คือเนปาลเอ้ยไม่ใช่ศรีลังกาโกโก้สาลีบุตรนี่พระมหา
ใช่อยู่ฝั่งนี้
สาอยู่คนละฝั่งกับพระมหาโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวาลูก ที่เก่งเรื่องอะไรรู้ไหม ปัญญา ชำนาญเรื่องปัญญา ถามปัญหาอะไร ได้หมดเลยอ่ะท่าน เป็นพระธรรมกถึก เน้นเรื่องปัญญานี่ท่านยืนสำรวมอินทรีย์สำรวมสำรวมโกโก้สังเกตท่านดิ ท่านยืนประนมมือ
ใช่ครับ
สำรวมสำรวม
ท่าเหมือนกัน
อินทรีย์เหมือนกันใช่ไหม
ท่าเหมือนฝั่งนู้นน่ะ
เหมือนกันนะ
เฉพาะสองท่านเนี่ย
เนี่ย อ๋ออันนี้พระอานนท์
อันนี้แหละพระอานนท์ <chuckles>
โอ้พระอานนท์อุปถากอุปถากพระพุทธเจ้าตลอด
อยู่ตรงนี้
โอ้อุปถากตลอดชีวิตเลย ท่านอายุยืนนะพระอานนท์เนี่ยโกโก้120 ปี120 ปีเลยพระอานนท์ ย้อนแสงไหมเนี่ย ย้อนแสงไหมเนี่ย พระอานนท์ พระอุปถากของพระพุทธเจ้าดูแลพระพุทธเจ้าตลอดทั้งชีวิตเลยจนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน วันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน พระอานนท์ไปยืนร้องไห้ เพราะท่านเป็น โสดาบันอยู่
भगवंताचे 82,000 सुत्त
โสดาบันอยู่หลังจากนั้นก็
एकट्याला
อีก
आणि तरी अनंतपद
น่าจะอีก3 เดือนข้างหน้าท่านถึงจะเป็นพระอรหันต์เพราะว่าต้องทำสังคายนาพระไตรปิฎก
ใช่
เป็นพระอรหันต์ องค์สุดท้าย องค์ที่500องค์ที่500นี่ทัวร์ของศรีลังกาแน่นอนกำ
ใช่ครับ
ลังอธิบายอยู่ แล้วถ้าทางเขาจะไปพักที่วัดศรีลังกาที่นี่มีวัดศรีลังกาด้วย เดิน แล้วเรา มุมนี้ไม่มีแดดส่องหน้าเราน่าจะยืนถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงนะ เนี่ยถ่ายกับพระอานนท์นะคะ อัครสาวกที่อุปถากพระพุทธเจ้าค่ะ พระอานนท์ เข้าไปหรือเปล่านะ อยู่ที่ใจเหรอคะ Donation box
same ওখানেই ওর ফটো আছে, দেবেরও ফটো আছে।